แทนที่นายใหญ่จะใช้โอกาสนี้ขอโทษประชาชนคนไทยกับความจำเป็นที่จะต้องจับมือข้ามขั้วตระบัดสัตย์หักหลังประชาชนและที่สำคัญคือไม่แคร์ความรู้สึกของผู้ที่ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้กับพรรคเพื่อไทยคุณจตุพรพรหมพันธ์วิเคราะห์สปีชของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบนเวทีสิบเดือนไม่รอทำต่อให้เต็มสิบปรากฏการณ์บนเวทีนี้จะทำให้เกิดอะไรกับสังคมบ้าง
ตรี ความจริงก็มีบุคคลอื่นด้วยแต่ว่าจะพูดถึงสองคนนี้ และคนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สปีดของคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าพรรคซึ่งเธอก็เป็นบุคคลสาธารณะ
ครับ
ที่จะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
จากประชาชน บอก ในถ้อยคำตอนหนึ่งว่า ในนามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ต้องขอยืนยันเลยว่าเราตัดสินใจถูกต้องมากๆค่ะ ที่เราได้จะตั้งรัฐบาลผสม ขึ้นเมื่อสิบเดือนที่แล้ว ตอนนี้เราเข้าใจว่าปัญหาทุกอย่างไม่ง่ายแต่เรามั่นใจว่าเราจะทำมันอย่างเต็มที่ และก็เรามั่นใจว่าเราจะทำได้เต็มสิบแน่นอน นอกจากนี้ก็บอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นอุปสรรค การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเตรียมปรับโครงสร้างใหญ่เลิกเป็นรัฐกุยอ้ายเปลี่ยนเป็นรัฐดิจิตอล การยอมรับว่า เมื่อ สิบเดือนที่แล้วในการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วเนี่ย หรือรัฐบาลตระบัดสัตย์ ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเนี่ย ต้องนับถือใจเธอจริงๆ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนการยึดอำนาจ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งโมฆะหนึ่งครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น อดีตนายกทักษิณก็พูดเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในวงหลายคน เอ่ยชื่อได้สองคนเช่นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นะครับอาจารย์โภคินพลกุล ผมก็นั่งอยู่ในนั้น ว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นจะไม่ให้คนในครอบครัว ทั้งสามตระกูลเข้ามาเกี่ยวข้อง จะให้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยลงสสบัญชีรายชื่อคนเดียวเป็นสัญลักษณ์ในลำดับที่สิบเอ็ดและจะไม่ให้เกี่ยวข้องในการบริหาร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับก็เช่นเดียวกัน ก็คุยกับทั้งคุณหญิงสุดารัตน์อาจารย์โภคินและคนอื่นอีกครั้งว่า จะใช้มืออาชีพจะไม่ให้ครอบครัวเข้ามายุ่งเกี่ยว ซึ่งเนี่ยนะครับถ้าออกมาปฏิเสธก็คุณหญิงสุดารัตน์ก็เขาจะได้อธิบายความ เพราะว่ามีหลากหลายเรื่องราว นะครับที่มันไม่ตรงปก การยอมรับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ที่ผิดคำมั่นสัญญา ที่ให้ไว้กับประชาชน และก็ยอมรับว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องนั้น ผมว่านี่เริ่มเป็นปัญหา เพราะเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นไหนๆก็ตามนั้น มันไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่มันอยู่ที่ความรับผิดชอบ ในสิ่งที่ตัวเองประกาศเอาไว้ ทั้งคุณอุ๊งอิ๊งนายกเศรษฐา ต่างก็ประกาศต่างกรรมต่างวาระว่าจะไม่จับมือ ทั้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ และคนที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร และนี่นะครับมีคลิปเผยแพร่ในที่สาธารณะไปทั่ว และวันหนึ่งก็มาจะตั้งรัฐบาลผสมที่มีกว่าการกล่าวอ้างนั้นเนี่ย และก็บอกว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง ถามประชาชนว่า ถ้าวันนั้นเนี่ย ทั้งคุณอุ๊งอิ๊งและคุณเศรษฐา ประกาศว่าข้าพเจ้าจะไปจับมือพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือ กับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ รวมกระทั่งกลไกของคณะรัฐประหารด้วยนี่ คุณจะได้สิบล้านเสียงหรือเปล่า แต่เพราะการกระบัดสัตย์และมายอมรับว่าการกระบัดสัตย์ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถามว่านี่นะครับผมไม่โทษประชาชน นะครับ เพราะประชาชนก็ไปหลงเชื่อ แต่ว่าคนที่ประชาชนหลงเชื่อเนี่ย วันนี้ไม่รู้สึกรู้สาเลย ว่าการกระบัดสัตย์ผิดสัญญาประชาคมที่ให้ไว้กับประชาชนนั้น เป็นเรื่องที่ผิด นี่แหละความหวังของประเทศไทย นี่คือคนรุ่นใหม่ นี่คือ ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความก็คือว่าการจะเป็นผู้ปกครองที่ดีนั้นเนี่ย เรื่องแรกคือการรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน โดยเฉพาะเรื่องจุดยืน ซึ่งเป็นเหตุเรื่องนะครับทำให้ประชาชนจะได้ตัดสินใจ เรื่องนโยบาย นะครับที่ไม่ตรงปก เหมือนวันนั้นเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าจะกู้เงินมาแจกเนี่ย คนละหมื่นคนละหมื่น ถามว่าสิบล้านเสียงเนี่ย ยังสรรเสริญและออกมาเลือก พี่น้องเราจะไปจับมือกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและกลไกคณะรัฐประหาร และจะกู้เงินมาแจกกันคนละหมื่น คุณจะได้คะแนนหรือเปล่า คือผมวาดหวังว่า จะได้ยินคำขอโทษประชาชนนะ คุณมีคำพูดมากมาย ที่จะอธิบาย เหตุผลเนี่ยนะครับ เพื่อให้ประชาชนเสียความรู้สึกน้อยที่สุดแต่นี่เนี่ยนะครับไปสวนอารมณ์ความรู้สึกของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าว่าแต่คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นไหนๆก็ตาม ถ้าประชาชนประเทศนี้เป็นคนที่ไม่รู้สึกรู้สาเนี่ย แล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีความทรงจำใดๆได้ ถ้าคนไทยเนี่ยนะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีจริงตามที่คุณอุ๊งอิ๊งเธอเคยพูดเนี่ย การออกมาพูดแบบไม่รับผิดชอบทั้งการกระทำและการพูดที่ไม่รู้สึกรู้สาเนี่ย ไอ้รัฐบาลพันอย่างนี้มันจะนั่งอยู่ในตำแหน่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การกระบัดสัตย์บอกว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น ทายท้าอารมณ์สังคมประชาชนโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในฐานะ ประชาชนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องรู้ความอย่างหนึ่งก็คือว่า เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันเป็นการทำลาย ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ไม่ว่าระบอบไหน นะครับ ผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ถือว่ามีความเสียหายทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยนะครับพอเรื่องราวมันเดินมาถึงขนาดนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเธอทำสปีดเอง หรือใครทำให้กับเธอ
ไม่กล้าคิด แต่ก็ไม่เชื่อว่าจะทำเอง
แต่ว่าในแต่ละสปีดนะเป็นสปีดฆ่าตัวตายทั้งนั้นนะ
เออ
ตั้งแต่ในขณะหาเสียงเลือกตั้ง
ใช่
ดูหน้าดิฉันไว้
เออ
นะครับปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปคนไทยมีกินมีเอ่อคนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ สารพัดเลยนะครับที่พูดกัน และต่างกรรมต่างวาระหลายสปีด จนกระทั่งว่าวันนี้ นะครับแทนที่ว่ามันจะเป็นสปีดที่ต้องขอโทษประชาชน จะโดยอ้างความจำเป็นอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นหนทางให้ประชาชน เสียความรู้สึกน้อยที่สุดแต่นี่ทายท้าเลย
อืม
ไอ้ที่หักหลังประชาชนในวันนั้น คำว่าหักหลังนี่ก็ชัดเจน ก็คือบอกกับประชาชนอย่างแล้วมาทำอย่าง นั่นก็คือการหักหลังแต่บอกว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้อง นะครับก็ขอให้จำเริญเจริญกันไปเถอะ เพราะว่าการเมืองเพราะว่าการเมืองแบบนี้เราไม่เคยเจอ
ใช่
นะครับ มายอมรับอย่างน่าชื่นตาบานและประชาชนก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร ต่อมาเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี บอกว่าผมไม่ได้มา เพื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เรามาอยู่ตรงนี้เราต้องการจะยกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เราอยากให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นี่ไม่ได้อยากมาเป็นนายกเลยคุณก็พูดเอง
อืม
ว่าเนี่ยนะครับให้ผู้สื่อข่าว
เออ
เป็นพยานกันนะครับ ว่าจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
เออ
โดยเด็ดขาด ไม่มีนะครับ บางวันก็บอกว่าจะไม่นะครับเขามายึดอำนาจพวกผมจะไปยุ่งเกี่ยวกันได้อย่างไร
เออ
ในบางตอนก็บอกว่า นะครับ ถ้ามาไม่ถ้าไม่ได้นะครับมาเป็นรัฐบาลในวันนั้นประเทศจะเสียหาย
อืม
และมันจะต่างอะไรกันล่ะ เพราะรัฐบาลในวันนั้นนะ นะครับในฐานะที่เป็นผู้ยึดอำนาจ
เออ
สวเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงมาโหวตให้มันต่างอะไรกัน
ใช่
ทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นหลักใหญ่ใจความก็คือว่า วันนี้คือการทายท้าประชาชน
อืม
เพราะนี่นะครับ คุณคิดจะอยู่สี่ปีก็ขอให้คุณอยู่ครบเถอะ ผมจะได้ด่าพวกดิวได้ได้สบายคอหน่อย
ใช่ใช่เออ
ไม่ต้องสงสัยอยู่ว่ากระจอกว่ากระจอกจริงหรือเปล่า
อ่า เพราะนี่นะครับหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ คือประเทศมันกำลังจะเสียหาย
อืม
เพราะนี่นะครับไอ้ที่ปรากฏตัวตามที่ต่างๆนั้น ที่น่าสงสัยก็คือล้วนแต่เป็นจังหวัดที่จะตั้ง Entertainment Complex หรือว่าบ่อนคาสิโนทั้งสิ้น
ทั้งนั้นใช่ใช่
ผมเองก็เห็นบางภาพกันเสียด้วยซ้ำก็ที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าตั้งแปดแห่ง หันไปจังหวัดไหนจังหวัดใหญ่ๆก็ล้วนแต่มีบ่อนคาสิโนนะแต่ว่ามันเป็น
อืม
Entertainment Complex ครบวงจร และท้ายที่สุดนั้น ประเทศได้อะไรจริงหรือเปล่า หรือประเทศนี้เราจะต้องเป็นแหล่งของการฟอกเงิน
อืม
หรือจะเป็นทุนชาติไหนสีเทาแห่เข้ามาอีกที่จะฟอก เพราะนี่นะครับมาตรการการป้องกันอะไรต่างๆนั้นเพราะหลักคิดมันมีมานาน
อืม
นะครับไม่ใช่เพิ่งคิดกันมาวันนี้แค่หลักคิดตอนแรกเราก็ได้ยินตอนแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังจะเกินห้าสิบและตอน
ใช่
แล้วก็จะคิดจะ ทำเองกันเสียด้วยซ้ำผมไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าเป็นใครนะครับย่อมรู้แก่ใจกันดี แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือว่า ประเทศก็ไม่ได้อะไรทางเศรษฐกิจ
เออใช่
แต่สังคมนี่เสียหายนะครับและบ้านเมืองของเรานั้นเนี่ยนะครับคือเวลาทำอะไรก็จะอ้างประเทศ คือถ้ามันมีประเทศที่มีมาตรการที่ควบคุม และนี่นะครับ ไม่มีใครได้ยกเว้นชาติ มาตรการต่างๆและควบคุมละเอียดยิบ นะครับคนในชาติรู้ว่านี่เป็นภัย นะครับ ทำแบบสิงคโปร์เขาทำ
อืม
คนสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาจะไปเพ่นพ่านอะไรในนั้น หลักใหญ่ใจความก็คือว่า ผลประโยชน์ใคร ไอ้นี่เนี่ยนะครับเป็นโครงการนอกงบประมาณที่ผลประโยชน์มหาศาล ตั้งแล้วนี่เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ใช่ใช่
นะครับแล้วมันจะกลายเป็นแหล่งฟอกเงิน
อืม
เราดูเนี่ยนะครับข้างบ้านเราเนี่ยนะครับที่ทุนสีเทาทั้งหลายที่แวดล้อมประเทศกันอยู่นั้น ถ้าเราคิดในมิติเนี่ยนะครับไอ้พวกคิดแล้วมาทำแล้วไปเนี่ย และทิ้งภาระให้กับประเทศเนี่ย นะครับในวันข้างหน้าแล้วเราจะเหลืออะไร เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีมาตรการป้องกันว่านะครับหนึ่งนะครับให้สังคม นะครับและประชาชน เป็นมาตรการที่ป้องกันเนี่ยนะครับลดความเกี่ยวข้องกันมากที่สุด และรายได้เข้ารัฐทุกบาท ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการกล่าวอ้างศึกษาอะไรกันเสร็จ นะครับทั้งที่จริงก็วางกันแล้วพลอตกันมาแล้วอะไรกันมาแล้วเนี่ย เราจะปล่อยให้รัฐบาลไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะทำแล้วพวกนี้ก็ไป นะครับและก็ไม่มีใครรออยู่รับผิดชอบ หลากหลายกรณีบางประเทศมันฟาดค่าเนี่ยนะครับไม่ว่าหุ้นลม
ใช่
หัวคิวโครงการนอกงบประมาณเนี่ยนะครับประเทศเสียหายถัดจากนั้นก็ไม่เกี่ยว นะครับหลากหลายประเทศมันก็เป็นแบบนี้แต่พอมาถึงประเทศไทยนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีมาตรการในการป้องกันความเสียหาย เพราะมันต้องตามหลังกันด้วยความเสียหายกันมา
แต่ก็แต่ละประเทศนี่ที่มีเอาพม่าเขาก็มีบ่อนนะ
อ่ะ
ลาวก็มีนะ
มี
กัมพูชากัมพูชาได้เจ็ดแปด
ก็มีเวียดนามก็มีมีหมดอ่ะ
เจ็ดแปดบ่อนนะแต่ว่า เอาดูว่าประเทศเหล่านี้มันรวยขึ้นจริงไหมหรือยังมีปัญหาอยู่แต่สิงคโปร์เนี่ยมันเขามีเพื่อความบันเทิงไม่ใช่เรื่องเพื่อรายได้นะ
อ่ะ อ่ะ
แล้วกฎหมายควบคุมนี่แน่นมาก แน่นมากๆอืม
และของเราอ่ะ ของเราเนี่ยครับพออ้าปากก็เห็นความต้องการว่าใครจะได้กัน
อืม
จะโดยหน้าเป็นใครอะไรกันก็ตามนั่น คือณวันนี้เนี่ยนะครับ นอกจากการระบาดสัตว์ทางการเมืองแล้วเนี่ย คาสิโนเนี่ยนะครับอย่างน้อยแปดแห่งเนี่ย
อืม
มันจะสร้างความเสียหายอะไรกันขนาดไหน นะครับเพราะว่า ความที่ต้องการเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเป็นความโลภส่วนตัวไง และก็อ้างประเทศชาติอ้างประเทศเพื่อนบ้านออก
อืม
ทั้งที่เราไม่ได้มีมาตรการ คือถ้ารัฐได้ควบคุมและเป็นรายได้ให้รัฐจริงนั้น คือทุกอย่างนั้นเนี่ยนะครับคือวันหนึ่งอาจจะต้องตัดสินใจทำประชามติกันเสียด้วยซ้ำนะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เดินเร็ว นะครับเพราะเป็นโครงการนอกงบประมาณนี่ เหมือนกับแลนด์บริดจ์ถ้าเราต้องเสียดินแดนสามแสนไร่
อืม
ในระยะเวลาห้าสิบบวกสี่สิบเก้าปี
อืม
นะครับไอ้นั่นก็คือความเสียหาย
ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาสินค้า และเวลาไปใช้หนี้ก็อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เราอยู่ในสภาพกันอย่างนี้กันโดยตลอด เพราะฉะนั้นคุณไม่อยากมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณมานั่งทำหอกอะไร มาทำไม
อยาก อยากเป็นเซลแมนก็อยู่ที่เดิมได้
นะ เอาเป็นเซลแมนเป็นซี อี โอเนี่ยครับก็ไปนั่งเป็นเซลแมนแล้วใครจะว่าอะไรของคุณล่ะ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ เราจะปล่อยปละละเลยให้ประเทศเป็นแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับความสูญเสียเนี่ยคือเรามองเห็นในทุกมิติแต่ผมประหลาดใจสังคมไง ว่าการตระบัดสัตย์ยอมรับว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้อง
อืม
การไม่รักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้ว
อืม
ไอ้นี่น่าห่วงใยมาก นะครับไม่มีใครคิดเลยหรือว่าจะอยู่กันแบบนี้หาเสียงกันแบบนี้ไหม
อืม
นะครับสังคมจะเอาแบบนี้อ่ะ และที่สำคัญก็คือความประหลาด
ใช่
นะครับเวลาหาเสียงหนึ่งก็พูดหนึ่งเหมือนอบจเชียงใหม่โอ้มีรูปถ่ายกับธรรมนัสจะเอาเป็นจะตายให้ได้นี่ พอมาปีนี้เนี่ยนะครับนู่นนะประกาศเอาน้องชายมาลงในนามพรรคเพื่อไทยเลย
อืมอืมอืม
เห็นไหม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยนะครับ เอาผู้กองลองไปดูคลิปเก่าๆเอาผมจะชี้ให้ดูอดิศรเพียงเกตปราศัยเอา
อืม
พอผู้ธรรมนัสคำถุยคำคำถุยคำอ่ะ
อืม
หรือว่าหลายคนลองไปดูคลิปเก่าๆเอา ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราเองต้องการจะบอกว่า วันนี้การเมืองมันไม่มีศักดิ์ศรี
ใช่ใช่
แต่นี่คือการทำลายเนี่ยคำทำลายทำลายการเมือง
นี่นี่ทำลายไง
นี่ทำลาย
เออ
ทำลายการเมืองเลย
อืม
เพราะนี่นะครับถ้าการยอมรับว่าการตระบัดสัตย์ เป็นการกระทำที่ถูกต้องเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ผมว่าประเทศเรามีปัญหานะ
อืม
และวันนี้มันละเลงหมดนะ นะครับเศรษฐกิจสังคมการเมือง สังคมคือคือกระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันพังพินาศย่อยยับแล้วไม่ใช่เพิ่งมาพัง นะครับคดีคดีบอสลงไปไล่เรียงดูสิครับ
อืม
มาจากแหล่งเดียวกันเลย มาจากต้นตออันเดียวกันเพียงแต่คนไม่เห็นตัวเท่านั้นเอง ผมบอกเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่า ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ เราปล่อยปละละเลยเหมือนไม่รู้สึกรู้สา คือคำเหล่านี้นั้นเนี่ยนะครับ จะโดยความรู้สึกอย่างไรก็ตามนั้น มันคือเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่กระแทกใจประชาชนนะ เพราะเนี่ยนะครับ เรื่องใหญ่ใจความก็คือว่า เราต้องการจะสร้างผิดเป็นชอบสร้างแนวทางการปฏิบัติเสียใหม่
อืม
สร้างความปลิ้นปล้อน ความกันล่อนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องธนาคารชาติ ที่บอกว่าเป็นอุปสรรค ผมบอกผู้ว่าธนาคารชาติ และข้าราชการเนี่ยนะครับของธนาคารชาติคุณจงเป็นอุปสรรคต่อไปเถอะ เพราะถ้าคุณไม่เป็นอุปสรรคประเทศนี้จะไม่มีอะไรเหลือนะ
อืม
เพราะนี่นะครับคือจะปล่อยให้ประเทศมันถูกละเลงไม่ได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยมันไม่ใช่ธนาคารแห่งตระกูลใดตระกูลหนึ่งมันคือแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นคุณมีภาระหน้าที่ ในการรักษาความมั่นคงเศรษฐกิจของชาติอะไรไม่ถูกคุณก็ยืนขวาง ถ้าคุณไม่ยืนขวางคุณก็เท่ากับเป็นการสนับสนุนในการทำลายชาติด้วยการทำลายเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามมันผิดปกติกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นะครับไม่ตรงไปตรงมาและสร้างภาระกับประเทศไปชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย ไอ้คนที่ทำเนี่ยตายไปแล้วไปกลับไม่รู้กี่รอบหรือจะได้ผุดได้เกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าประเทศก็ยังเป็นหนี้กันอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า วันนี้เนี่ยนะครับต่างก็นะครับเราก็เองเราเองก็เห็นแล้วเขากำลังมองธนาคารชาติ
ใช่
เป็นอุปสรรคนะ ทีนี้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดกลไกรัฐเนี่ยสามารถปลดผู้ว่าธนาคารชาติได้นะ แต่ผู้ว่าธนาคารชาติผมว่าเขาย่อมรู้แก่ใจดี แต่เขาก็ต้องยืนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการยืนแสดงจุดยืนที่สำคัญ วันนี้คนไทยเนี่ยครับเหมือนไม่รู้ไม่ชี้แต่ว่าที่ผมเอ่ยมาสองสามเรื่องนะ มันคือความเสียหายทั้งสิ้นนะ ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ความเสียหายเลย นะครับ บ่อนคาสิโนเนี่ยนะครับเปิดขึ้นมาครบวงจรไม่มีมาตรการป้องกันนะครับและเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยความเสียหายเนี่ยเกิดมาแล้วยากที่จะเอาคืน แลนด์บริดจ์เนี่ยครับจะทวงก็แบบฮ่องกงเก้าสิบเก้าปี
อืม
นะครับคือไอ้ไอ้เส้นถนนไอ้ทั้งรางทั้งถนนเนี่ย มันไม่น่ากลัวเท่ากับพื้นที่แปลงใหญ่สามแสนไร่ เราจะเจอรัฐซ้อนรัฐ บางประเทศเนี่ยเขาไม่มีดินแดนที่ที่เพียงพอนะ
ใช่ใช่
นะครับการจะมีอาณาเขตขนาดนี้ภายใต้ความพร้อมของทะเลสองฝั่ง ทั้งประเทศไทยก็ได้ไม่คุ้มเพราะทุกอย่างโครงการนอกงบประมาณนี่ก็
ใช่
และการตรวจสอบนี่ยากมากเนี่ยนะครับใครจะรับสินบาทค่าสินบนนี่ยากมาก
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นโครงการนอกงบประมาณ สิ่งเหล่านี้ครับ ถ้าคนไทยยังไม่ตระหนัก ไอ้คณะดิวฟังสปีดนี้ไม่รู้สึกรู้สา ไอ้พวกลังกาวี <laughs> ไม่รู้สึกรู้สา คือถ้าถ้าไม่รู้สึกรู้สาเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อว่าเนี่ยครับต่างคนเนี่ยนะครับถ้าคุณมีสติปกติเนี่ย ต้องรู้ว่าประเทศมีความเสียหายนะ
อืม
ทุกสถาบันหลักของชาติในพังพินาศย่อยยับนะ
อืม
เสียหายได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ คุณต้องรู้ว่าคุณก็ต้นตอของปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วไปตรงปกตามที่ข้อตกลงกันหรือไม่ วันนี้เขาไม่ยีระ นะครับ และจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ และนี่นะครับการไปยกแผ่นดินให้เนี่ย นะครับและโดยที่คุณไม่รับผิดชอบอะไรเลย คุณคิดว่าจะคุมดีลได้และสุดท้ายคุณก็ไม่มีปัญญา
อืม
นะครับ คือณวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะดูเขาถึงวันที่ยี่สิบเก้านะ
อืม
นะครับเราก็จะได้เต็มปากเต็มคำกันหน่อยหลังจากนั้น
เออ
นะครับ
มันขู่มานานแล้ว
คือจะเต็มปากเต็มคำกันหน่อย
อืม
เพราะนี่คือความเสียหายของแผ่นดินแล้วนะ เพราะความเป็นจริงที่คุณไปตกลงอะไรกันมานั้นเนี่ย นะครับประชาชนไม่เคยเกี่ยวข้องเลยและก็เห็นว่าทุกอย่างที่เขาทำวันนี้ นะครับไม่ว่าเรื่องคอรมอเรื่องอะไรก็ตามไม่ไม่เกี่ยวกับประชาชน
อืม
หลักคิดนี่นะครับ คาสิโนก็ไม่เกี่ยวกับประชาชนแลนด์บริดจ์นะครับเบื้องลึกแท้ก็ไม่ใช่ประชาชน
อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตประชาชนคือทางผ่านเหมือนกับจำนำข้าวนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อความเสียหายถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยก็เห็นตนเห็นตัวกันทั้งนั้นเนี่ย
อืม
นะครับก็รับผิดชอบกัน เอาละนี่นะครับคุณก็ พยายามอธิบายความกันมาว่า เวลาจะทอดยาวถึงยี่สิบเก้านะ ก็อยากจะดูน้ำยาหรือเปล่า
เออ
หรือจะกินขนมจีนเปล่ากันอีกแล้ว คือหมายความว่า คือวันนี้ไม่รับให้รู้สึกนี่นะคุณไม่เข้าใจหรือว่าการตัดสินใจตระบัดสัตย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนี่ย
อืม
แล้วแล้วและพวกดิวนี่มันไม่รู้สึกอะไรบ้างอะ
ใช่ใช่
พวกนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จึงบอกว่านี่นะครับ ให้พี่น้องประชาชนเราก็ไม่รู้ท่านอดทนได้เมื่อไหร่แล้วครับ ท่านเราเป็นประเทศที่มีความอดทนสูง แต่เราชี้ถึงหายนะภัย ผมก็จะรอดูน้ำหน้าถึงวันที่ยี่สิบเก้านะ
อืม
นะครับซึ่งวันนั้นอาจจะมีหลายอย่างหลังวันที่ยี่สิบนี่ต้องเห็นร่องรอยแล้ว
อืม
นะครับว่าสถานการณ์นี้กันเป็นอย่างไร